สวัสดีจ้า พบกับช่องแพรรี่แสงทองนะจ๊ะป้าหัวก็ฟูฟอรองเพียงแต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์แว่นมาประมาณ30กิโล เพื่อจะมากินก๋วยจั๊บร้านนี้นะจ๊ะข้างหลังก็จะเป็นนี่ คลิปนี้มีหัวข้อว่า ตาต้ากับโซฮอตย้ายวงแล้ว ออกจากแพรวพราวเรียบร้อยแล้ว
คอมเมนต์ในยูทูบ
บ่แม่นออกเองนะคะ ถืกไล่ออก
อ๋อ มันเสื้อออกจากไล่กลุ่มมาเลย
ซึ่งว่าบ่ได้กลับบ้านโดน เป็นเวลา2 เดือนกว่าแล้ว
กักโต16 มื้อ
14
ตามคนบวกอีกสอง
มึงไปหาแรกไปเหรอสิบสองอีก2 มื้อนั่น
ปากเสีย
เรื่องจริงเมื่อคืนที่ผู้ใดมานอนนำจ้า
เออ เห็นบอตาตาอะไรไปนอน
มึงไปนอนกับพี่ตาโดนแล้ว
เอา
อย่าปลอม
ตามอะไรอีแบบก็มือมันมามือเลขแล้ว
โอ้ยอีห่ามึง
บอกแม่มาขอไปเด้อ
ใช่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 
เออบอกแม่มาขอ
ตาตาได้เมียแล้วเด้อจ้า ตาตาบ่เอาผัวแล้ว
ไว้พอดีละแม่จะจูดบังไฟไล่พอดี
บ่แม่นแม่มึงให้ยังให้เอา
เออ
เป็นบ้า
เอามึงก็บอกแม่มึงให้เมียไถหน้ามึงอายุจังเถียง
อีควาย
แต่เมียไถหน้า
เออมึงไปเยอะอย่าเห็นได้กินให้เมียกิน
แต่เอาฉันเป็นเมียอีหลี
เอาบ่บ่เอาตี
บ่เอา
กูบอกงามได้ล่ะ เอาขึ้นเนี่ยมาสั่น
แต่สั่งแต่ที่เป็นสั่งว่าอะไรเลยนะ
ไปกินข้าวจ้า
ถ้ามันอ่ะก็สิไปธุระ
ก็ไปเลิกน้ำ
หนาซอส
ไผนี่
หางเครื่องอันพันนิพาจ้า
คิวกับเสีย
อ่างก็
เอออยาก
อ่างก็ยังว่าเถ่าเถอะ
ว้ายเข่าจังไหนอ๋ออ๋อ
ไปยี่ห้ออ่านแล้วว่าน้ำนะอิตาเด
ใจสะอาดน้ำบ่อาบก็ได้
แล้วมาบอกเขาอาบน้ำมึงเลยอาบแล้วคน
ไปกางเกงเอาใส่จำปีอะไรเอาใส่
นี่
นี่นี่นี่เรื่องกินเราต้องเอิญตาเนาะ
เอาไม่มา
ไอ้กระเทยเรื่องชนีมา
แม่แต่เพิ่งสอง
จะเท่าไหร่จ้าจัด
นี่เราใครยังเนี่ย
ใครลวกกันเนาะ
ใครหัวเพิ่งสองเลย
เอาทำไมมีตีนไก่ด้วยอ่ะ
ตัดตี
เอาตำเหรอ
ตีต่
เอาเดี๋ยวเอาทีมงานปฏิภาพบ่นี่มันทีมงานแพ้ภาพบ่
มัน
ใหญ่วงดิ
ใหญ่ลง
ใหญ่โว่งแล้ว
พอดีมาเป็นเสื้อออกจากบ้านครับ
ได้มาอีกสัก
ซุ่มนี่กลับบ้านบ่ได้ก็เลยมาเล่นบ้านนั่นหมาลำพากันนิพา
เรียนรู้ว่ากลับบ้านมาได้
เอาเข้าไปนั่งรถโดยทางโดยสารกลับ
500ไปที่ลำน้องบัวปะ
โอ้น้องบัวลำพู
ผ่านไปที่ละ500นะ
ว้าเดี๋ยว
ไปยี่ปะเจ้
ครับบ่ได้ว่าไปกลับ1,000นี่ไปกลับ500
ขนาดบ้านฉันอยู่ไกล
มันต้องมีรถส่วนตัวกลับ มันจะใส่กลับเพราะว่ารถโดยสารมันจักผู้ใดขึ้นแนวสินะมันแบบว่าเสี่ยง
โควิด
มันจะได้กลับโตไง
โอกาสว่าถึงเมือง
ก็เลยมาบ้านฉันบ่
เพื่อบ้านระดับสาม
ผู้ใดมาหาเมื่อคืนในฮอตแกงละหนึ่ง แอบเหลือกตาแอบเหลือกตา
อย่างอ่ะ
เอาแพรรี่คือหูให้บ่
ตอแหล
โอ้ยเฮียนคาคืบหรือจังสมหู
สงสัยแพรรี่มันมาเปิดห้องมาจ้ะ
ว่าอยากจะพูดอะเขาแบบว่า
ถึงจะละสิ
ไปสิไปหึงหัวกับหมองมึงไอ้ขี่ขาหน้าหมาสัตว์ซัว
บริงาน
หายกันคัก
เอาซะนี่บริเนี่ยนะ
นี่ค่ะ
เอาขึ้นมานำกระเทย
กับสวยก็มูเนาะก็เป็นนาง
ก็เป็นเมียตาเนาะ
เป็นแฟน <laughs> เป็นแฟนกันเหรอ เมื่อนั้นส่งของเข้ามากูอีตานอนอาปากซอวอยเสร็จฉันแล้วแพรรี่มาขึ้นเดี๋ยวว่า
มึงก็จะเกิดตกเตียง แต่นอนตีแบบตีขอบเตียงแห้งหันไม่ชั้นหนึ่งวุบประยุงสิ
บ่เป็นนอนไก่แห้วนะยันอีแห้วคมขืน
ผมจะปีนลง
ใช่กันนอนควงหรอคะใช่กับกายค่ะตา
เอาที่กายทำ
เออ อีเหียนตัว
หัวข้อนี้มีชื่อว่าตาตากับโซฮอนใหญ่วงแล้ว
อ๋อเหรอ
ก็จะผ่านท้องขอ
เอา
รับอยู่ติ
ผ่านเลย
เป็นตาเปลืองเหล่าบ้องว่า
เมื่อคืนเบิร์กกลมหนึง เล่นซอดแจ้ง
ผมก็เพิ่ม
ลงเครื่องเนี่ยฉันกินไปก่อนกับตามาครึ่งหนึ่ง
ไม่อยากจะพาพี่น้อง เป็นผ้าของคิดเลขกันจากโมง
ดูดวงบ่
3 ทุ่มจนฮอด9 โมง
ปวดแล้วเบิด
จนแจ้งบ่
มันเป็นผ้าเลี่ยนดี
เว้นซอง
แจกสองมือแล้ว
มือนี่สิผ้าก็ไปเอาเสื้อผ้า
มือที่สาม
คนมาเลยเบิดเลยเห็นบ่ใหญ่วงเลยบ่
บ่แม่นไปฮอดคุณเขาจะอันเก็บไปให้ระเบิดเสื้อผ้า
ขี่รถไปหอดหน้าบัตรอ้าวกระเป๋าผู้ใดนอนมาปงไว้นี่ติไปได้ต้องไปไปหอดไปเจ้าของ
กระเป๋าเจ้าของ เขามาให้แล้ว
เออบ่ได้ตอบแอดมินอยู่สัวสิเขาไปเรื่องอยู่ไปหาโลตัสไปช็อปโลตัส สิไปซื้อ อาเซโต บ่ไปเปิดกูสู่ล้นลงมาเมื่อคืนนี่สี่ผืน กูได้ยินกูนอนหลับกำลังหลับเนาะแก๊ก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 มันหลุดลงหลุดลงทีละนิดเท่าไหร่นะ
มันคือแบบอันนุ่มๆอะแค่เหลี่ยกาวมันแน่นเนี่ย
กาวสอง
ว่าเป็นอันมันเป็นว่าไปเปิดแบบว่าหนุ่มๆนะแผ่นละเจ็ดไม่เก่าเนี่ยเออแผ่นละกว่าบาท ริบดีเลยใช่ปะ แค่นี้
อีผ้าก็บ่ใส่นาริตะมาก น่าจะดีขึ้นเด้
ขายของอีกแล้ว
สนับสนุนโดยบอก
เออ นี่เครื่องพีเบลนวดนี่ต้องกินผ้าซามิงเดี๋ยวมันจะหุ่นฟอบลง
ของเก่งเนาะ
ยังก็สบู่โซ่ฮอนยังก็
รถพิง
เออ
เอามาลองเบิ่งซะก่อน
นี่เจียมาล่องนี่เอามาลอยนึงเจียมาให้
ก่อนละ35บนบ่
39 3
เขาไม่ได้ลองที่นั่น
ถ่ายคลิปอยู่
ขายเนาะ
เออ
มากลูกสาวอีกแล้วสิคัตทหาร แล้วก็เลยจงผมอยากกินยาคุมผมแล้วจ้าล่าสุด
เนาะ
แต่เบิ้งนมตุ่มหรือเปล่า สบู่มากนะบอนาริตานะบอ มีมากมีครีม
สบู่นะของฉัน
เอามากไปลองเบิ่งมากบ่ล่ะฉันเอามานำอยู่
ไว้
หน้าขาวเพอเวอร์เลย
อ่ะแพรรี่ใส่หรอบ่
ใส่แล้ว
คือบ่ขาว
ฉันไม่ได้ใส่โดนแล้ว
แล้ว
มากเลย
แต่ว่า
อุ้ยแต่กี้สิวหลายก็ดีเนาะจงส่งซ่อมไหนตายยังเคีย
มันจะมาไปฮาริตาดีมันจะไปตำโบ
หมุนเบรกก่อนหน้าเขา
เอออะไรนะมันนั่นนะ
กระนามันเกิดซิวมันโยก
เป็นบ้า
เกี่ยวกับสิว
บอละเนาะ ยาขาวว่ามีจริงพี่น้องคะล่าสุดอ่ะ
ฉันละบักใหญ่นึงแพรรี่ของแพรรี่บ่จะบาทเนาะ
เดี๋ยวสองฟังสามมวน
จะบาท
มวนละ100กว่าบาท150ล่าสุดเดี๋ยวแกมาได้กินละจ้า ไม่ได้พี่น้องหายมากแล้วก็เดี๋ยวมาใส่นะคะพยายามฉุกเฉินหรือว่าลำบากนะคะจะเดี๋ยวมาเกียรติใส่ทีละ นิดทีละหน่อยตอนนี้ตัวน่ะ ว่างันนี่กล่องเห็นอีแพ้ตัดปึ๊บเลยตัดเองมัน แพทย์เดือนก็งง
จะเป็นหน้าฝา
ได้มาแล้วนะจ๊ะกดจับอุ้ยน้ำตาลก็ใส่ลายเทปโปกกันก่อน เป็นสาวหวานก็เลยใส่น้ำตาลหลาย
ตากีบัตเตอร์ไทยหนาอย่างของเทีย
ทาอยู่อีสดาน
ไปชมกัน
แต่ทำมือ
อ๋อแล้วแม่
ตีตาตีอยู่
อยู่อ่ะอันนี้เป็นข้าวเศร้านะคะ แต่ว่ากินตอนเที่ยงตอนบ่าย
บอกกูดีเอาสองสี่มึงก็ลงมือหนึ่งกูลงมือ
มื้อนี้จะไปตึกแห่นะคะคลิปต่อไปรอชมนะคะว่า จะไปตึกแห่หรือเปล่าจะไปบอจะได้ไปบอเพราะว่า
กินบอกค่ะ
โตกันไปแล้วว่าจะไปตึกแห่หน้าพันธิพานบอ เจ๊ไก่อีกหน่อย อีแหละ
ไปที่แห
ไอกีบอก
บอกตอรี่
ส้นกัน
ไปหาปลาคอ
ไปตึกแห่ เออเออคันบ่ได้ไปเด้กูจูดเฮียมึงสิงไฟดูเด้
บอกไปแล้วเปล่าไปด้วยนี่ค่ะ
เดี๋ยวเขาไปธุระก่อนเนาะ
เออพอดีบอก